เมื่อแทยองจองกุ๊กตอบคำถามชูก้าแต่งงานกับฉันนะ คนจริงแห่งบังทันตอบแบบนี้ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพามาส่องหนุ่มบังทันสุยนดันค่ะ ศิลปินชื่อดังระดับโลกที่โดนขอแต่งงานนะคะ feel แบบไม่ว่าหนุ่มจะมาเปิดไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆนะคะ คือมีคำถามแบบนี้เข้ามาหลายต่อหลายครั้ง พวกเขานะคะก็จะเจอคำถาม Are you marry me อยู่บ่อยครั้งค่ะ และบ่อยมากๆสำหรับหนุ่มชูก้าคนจริงแล้วนะคะ ก็จะโดนขอบ่อยเป็นพิเศษค่ะ แม้ว่าในสถานการณ์นั้นค่ะจะมีหนุ่มชูก้าหรือไม่มีหนุ่มชูก้าก็ตามแต่จนหนุ่มแทยองนะคะ ได้พูดในไลฟ์ว่าที่นี่ไม่มีพี่ชูก้านะ ว่าโดยในเรื่องการขอแต่งงานของพี่ชูก้าแล้วนะคะ พี่ชูก้าได้บอกกับคนที่มาขอแต่งงานในครั้งนั้นว่าเตรียมเอกสารมาได้เลย เรื่องนี้ค่ะก็อาจจะทำให้แฟนๆอยากแต่งงานกับพี่ชูก้ากันเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะครั้งไหนก็ตามค่ะทำเอาหนุ่มชูก้าคนจริงค่ะ ไปไม่เป็นกันเลยทีเดียว แล้วถ้าสองหนุ่มกุ๊กวีเจอคำถามนี้ล่ะคะชูก้าแต่งงานกับฉันนะ แล้วจองกุกและแทยองค่ะ จะตอบว่ายังไง เริ่มกันที่หนุ่มจองกุกนะคะก่อนหน้านี้นะคะ จองกุกก็ขยันมา คิว แอนด์ เอ นะคะ มีการถามตอบกับอาร์มี่อยู่บ่อยครั้งค่ะ บน ไอ จี ส่วนตัว แล้วมีแฟนๆนะคะ ส่งคำถามเข้ามาเยอะมากๆ จนตอบไม่หมดค่ะ หนึ่งในนั้นนะคะ เห็นว่าจะมีข้อความว่าชูก้าแต่งงานกับฉันนะ ส่วนหนุ่มจองกุกนะคะ ก็ได้ตอบว่า สวัสดี ผมยุนกี ตามด้วยเครื่องหมาย question mark นะคะ จองกุกก็อาจจะสื่อประมาณว่า สวัสดีครับ ผมยุนกีล้ออะไรประมาณนี้ค่ะ สั้นๆได้ใจความ เรื่องนี้นะคะ จนหนุ่มแทยองได้พูดในไลฟ์ว่าในนี้ไม่มีพี่ชูก้านะ หลังจากแกรมมี่ในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ หนุ่มๆได้มาเซอร์ไพรส์แฟนๆค่ะ ในระหว่างไลฟ์นะคะ พี่จินไม่ได้อยู่ใกล้แท็บเล็ตค่ะ แต่พี่จินได้รู้ว่ามีอาร์มี่ที่เขียนว่าชูก้าแต่งงานกับฉันนะ แม้ว่าสมาชิกคนอื่นๆค่ะ จะพูดติดตลกว่าพี่จินต้องมีความตาเหี่ยวมากแค่ไหนค่ะ ได้คิดแบบนั้น แทยองได้อธิบายว่าใช่เลย มีคำขอแบบนี้มากมายเลยที่ขอพี่ชูก้าแต่งงานอยู่เสมอจองกุกนะคะได้อธิบายต่อว่าผมก็เห็นใครสักคนที่ขอพี่ชูก้าแต่งงานจริงๆนะ จากนั้นค่ะสมาชิกก็ได้พูดติดตลกว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนอยากแต่งงานกับพี่ชูก้า จองกุกนะคะได้บอกว่ามีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่ายุนกีแต่งงานกับฉันนะที่นี่ด้วยนะพี่จินได้พูดต่อว่าฉันจะบอกว่ามีความคิดเห็นแบบนี้ปรากฏตัวขึ้นทุกครั้งเลยนะด้วยความสงสัยค่ะจีมินได้บอกว่ามีจริงหรอ จองกุกนะคะก็ได้พยักหน้าค่ะบอกว่านี่แค่โผล่มาบางส่วนเท่านั้นนะแล้วพี่จินค่ะได้กล่าวเสริมว่าฉันเห็นว่าชูก้าแต่งงานกับฉันนะ แม้กระทั่งในไลฟ์เดียวของฉันก็ยังมีทำเอาหนุ่มจีมินนะคะไปต้องหาข้อสรุปค่ะและได้ลุกขึ้นนะคะพร้อมกับพูดขึ้นว่าพี่ควรที่จะยอมแพ้และแต่งงานกับใครสักคนนะ ถึงแม้ว่าในไลฟ์นั้นนะคะจะไม่มีพี่ชูก้าแต่มักจะมีคอมเมนต์ขอพี่ชูก้าแต่งงานอยู่ตลอดจนหนุ่มจีมินนะคะไปต้องเอ่ยปากบอกว่าพี่ควรที่จะแต่งงานกับใครสักคนโดยวิธีการแก้ปัญหานี้นะคะสำหรับคำถามชิ้นนี้นั่นเอง แล้วเมื่อมีคนถามหนุ่มแทยองใน Weverse ค่ะว่าไหนคนบอกว่าคุณจะแต่งงานกับบังทันส่วนหนุ่มแทยองนะคะ ก็ได้มาตอบคำถามนี้ใน Weverse ค่ะว่าฮ่าฮ่าฮ่าพวกเขาไม่ยอมแต่งงานกับผมหรอกอะไรประมาณนี้ ที่อาร์มี่ได้มาถามคำถามนี้นะคะ ก็คือแทยองได้บอกในรายการ Season Greeting สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ว่าเขาต้องการที่จะแต่งงานกับสมาชิกบังทันโซยอนดันทั้งหมด ถ้าใครๆอยากฟังเหตุการณ์หรือเรื่องราวไหนบ้างนะคะ ที่สมาชิก BTS โดนขอแต่งงานค่ะ หรือคลิปที่น้องหนุ่มถูกถามค่ะ ว่าจะแต่งงานอายุเท่าไหร่ เราจะตั้งชื่อลูกในอนาคตว่ายังไงดี แอดเคยทำคลิปไว้แล้วค่ะ ทุกคนก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยค่ะ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ